เดินออกกำลังกายซะหน่อย ย่างดีๆ สีผมมันนะพี่น้อง สีผมมันออกแดง แดงน้ำตาล สีผมลูกเกิ่ง ลูกเกิ่ง <laughs> ลูกครึ่ง มันเป็นสีธรรมชาติของมันเด้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้ พี่น้อง ต้นไม้ ย่างทางใด ทางริมทะเลบ่ เฮาไปย่างเบิ่งอันปูปลา Hej. โอเค Kom då. โอ้ย Ikke gå så nära den, gå den mitt i. โอเค ไป เดิน พี่น้อง ผู้สาว พาผู้สาวอันชมวิวริมน้ำพุ้นนะ เรือ มีเรืออันเมืองนอกนะพี่น้อง โดนๆ มันสิได้ออกทะเลเทื่อหนึ่ง เพราะว่า Ikke gå så nära, ikke gå så nära. มีได้ออกทะเลเทื่อหนึ่ง หาลางเทื่อ หน้าร้อนพุ้นละมันสิได้ออกตกปูตกปลาพุ้นนะ ลมมันมีลมแรงแหน่จักหน่อยก็เรือน้อยก็ออกได้อยู่ ตกปูตกปลา อันลมบ่แฮงจั่งซี้ออกได้อยู่ เขาก็สิเบิ่งเอา มื้อใดลมมันแรงจั่งซี้ เขาก็บ่ไป มื้อใดลมมันบ่แฮงจั่งซี้ เขาก็ไปพุ้นนะ มีหม่องย่างหลายเติบอยู่พี่น้อง อันหม่องอีสันอยู่ อันลูกอยู่เนี่ยนะ มีหม่องย่างหลายเติบอยู่ ฟ้าวย่าง ยกขา Ikke gjøre sånn พุ้นนะ เบิ่ง มันใส่ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง อีสันสิอันนี้ พุ้นนะ เบิ่งมันใส่ถุงมือ มันนักเลงพุ้นนะ <laughs> อันข้างหนึ่งปล่อยให้มันหนาวนะพี่น้องเอ้ย ก็ซ่างมันว่า ไม่เป็นไรหรอกพุ้นนะพี่น้องเอ้ย คันว่ามันหนาวข้างนี้ใส่ถุงมือแล้วเด้พุ้นนะพี่น้องเอ้ย คันว่ามันฮ้อนกะ ข้างนี้ก็เปียกแล้วเด้พุ้นนะ มันฉลาดแฮง เสียงนกว่ะ ย่างไป สองยายหลานพู้นน่ะ แต่กี้แต่ก่อนน่ะพี่น้อง คันอากาศดีจั่งซี้ มันมีอันหม่องเล่นเด้พู้นน่ะ หม่องเล่นอันสำหรับเด็กน้อยเล่นนะ อย่าไปใกล้น้ำหลาย ฮะ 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 พี่น้อง บรรยากาศประเทศสวีเดนพู้นน่ะ อยู่อันมอนเมอเด้อพี่น้อง มอนเมอเด้อพู้นน่ะ อันอำเภอนั่น จังหวัดพู้นน่ะ มาเร็วๆ เข้า จังหวัด อำเภอ ฝนตกหน่อยหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังหลายดอก เห็นบ่ หมู่ๆ บอกว่าเอาถุงมือมาน่ะ บ่ใส่ถุงมือน่ะนะ กำกำปั้นแล้วพู้นน่ะ Är det kallt? Är det kallt ใส่อันลุ่มมาพู้นน่ะ ยัดใส่นำกันโลดพู้นน่ะ ก็บ่หนาวดอก จับมือมันอยู่พู้นน่ะ โอ้ย ต้นไม้ก็งามพอต้นไม้เด้พี่น้องเอ้ย จักรยานก็มันก็ปั่นได้ยามนี้เลยพี่น้อง คันอันหิมะมันมาอีหลี มื่นๆ แด่มันก็ปั่นบ่ได้ดอก มันลื่น เด็กน้อย คันอีหยัง คันอีสันสิไปร้านค้า อีสันก็ย่างทางนี้ ทะลุไปทางนั้นก็แวบๆ คือกันพี่น้อง บ่ไกล มันอยู่บ่ไกล มันอยู่อันกึ่งกลาง บ่ไกล ไคแน่ พู้นน่ะ งามหูงามตาพู้นน่ะ งามหูงามตาก็คือว่า เห็นต้นมงต้นไม้จั่งซี้พี่น้อง พู้นน่ะ ต้นไม้มันเป็นตาออนซอนพี่น้องเอ้ย ย่างเร็วๆ เดินเร็วๆ พู้นน่ะ หม่องเด็กน้อยเล่น น้องน้อยปีน ฮะ Vi kan gå din ใบไม้อะมันงามเลยพี่น้อง โอ้ย เป็นตาลาบ กับลาบแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย มันเป็นใบไม้พุ้นนะ ตาลาบแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง มา เว้าซื่อๆ นี่แหละ ผู้ใดสิไปกินฮะ มา ก็ยังว่าเฮ็ดให้เขาว่า ขนาดคนอื่นเขายังเฮ็ดให้เขาว่า พี่น้องเอ้ย เฮาสิตาย บ่อยากว่า บ่มีความคิดสร้างสรรค์ บ่อยากบอก บ่อยากเว้าพุ้นนะ มีแต่ใช้ความรุนแรงพุ้นนะ ตบแน่ เตะแน่พุ้นนะ ย่างพุ้นนะ